สวัสดีครับ มา เบิ่ง ผลผลิตในสวนเขาอีกตัวหนึ่งนะครับ ข่าตาแดงนะครับผม อันนี้จะเอาไป หนึ่งเสื้อป่านะครับพี่น้องนะครับเขาก็มาล่าง ล่างข่าตาแดงนะครับ นี่เป็นพืชหนึ่งที่เขาปลูกในสวนนะครับ เพื่อ เป็นอาหารของเขา พี่น้องคันแม่ตลาดเขาขายกันพี่น้องนะครับ นอละนะครับ นอละประมาณหนึ่งบาทนะครับนอหนึ่งบาท ขายกันสิบสองนอ สิบบาท นะครับ ตอนนี้เขาก็ต้องซื้อพี่น้อง ถือว่าเป็น สิ่งในสวนอยู่แล้วนะครับเขาก็สบายนะครับพี่น้องเห็นปะ มาล่าง ล้างล้างข่าตาแดง นะ นี่คือความภูมิใจพี่น้องของเขาเฮ็ด ปลูก เห็ดไรหน้าส่วนผสมเห็ด